สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ คุณอภิรักษ์หันพิชิตวณิชและดิฉันกนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ คุณผู้ชมคะมีรายงานจาก ซี เอ็น เอ็น Money เข้ามานะคะว่าถึงแม้ยอดเงินบริจาคจะหลั่งไหลเข้าไปที่เนปาลอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ายอดเงินนี้ก็ดูจะไม่เพียงพอต่อความต้องการในการฟื้นฟูประเทศค่ะ ยอดรวมขณะนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ความเสียหายที่ประเมินกันไว้เนี่ยคาดว่าน่าจะมากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ครับไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆนะครับพร้อมทั้งห้าอันดับข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันกันครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกปฏิบัตินะครับซึ่งในประเทศไทยผู้ที่จะบริจาคโลหิตได้นะครับก็มีข้อห้ามหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นผู้ที่รักร่วมเพศนะครับแต่ว่าศาลยุโรปนั้นมีคำตัดสินเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้คำตัดสินนั้นก่อนหน้านี้ข้อกำหนดก็คือมีการห้ามผู้ที่รักร่วมเพศนั้นมีการบริจาคโลหิตในยุโรปนะครับแต่ว่าได้มีการตัดสินออกมาโดยศาลยุติธรรมยุโรปหรือว่า อี ซี เจ มีคำพิพากษาให้รัฐบาลของสมาชิกสหภาพยุโรปสามารถ ห้ามกลุ่มรักร่วมเพศบริจาคเลือดได้แต่ว่าต้องเป็นกรณีพิเศษนะครับเช่นผู้บริจาคมีความเสี่ยงสูงว่าอาจเป็นพาหะโรคร้ายแรงเช่นเอดส์และรัฐบาลเห็นว่าไม่มีวิธีการอื่นที่จะรับรองความปลอดภัยให้กับผู้ที่รับบริจาคเลือดได้เลยนะครับทั้งนี้การพิจารณาดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่เมื่อห้าปีที่แล้วชายรักร่วมเพศคนหนึ่งออกมาประท้วงรัฐบาลฝรั่งเศสเรื่องการบังคับใช้กฎหมายห้ามชาวรักร่วมเพศบริจาคเลือดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นช่วงที่โรคเอดส์ระบาดอย่างหนักและวิทยาการทางการแพทย์ในขณะนั้นยังไม่สามารถควบคุมการระบาดของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นก็ทำให้สามารถควบคุมโรคเอดส์ได้มากขึ้นทำให้ทางการฝรั่งเศสกำลังพิจารณายกเลิกกฎหมายดังกล่าวซึ่งมีสาระขัดต่อหลักการของสหภาพยุโรปว่าด้วยการปฏิบัติต่อบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างเท่าเทียมหลังการอ่านคำพิพากษาในครั้งนี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติฝรั่งเศสต่อไปที่จะพิจารณาว่าจำเป็นต้องใช้กฎหมายห้ามชาวรักร่วมเพศบริจาคเลือดต่อไปหรือไม่หากเทียบกับวิทยาการทางการแพทย์ล่าสุดในการรับรองความปลอดภัยของเลือดที่บริจาค ทางนี้อังกฤษอนุญาตให้ชาวรักร่วมเพศบริจาคเลือดได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในขณะที่สหรัฐก็เพิ่งจะมีการอนุญาตไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ก็มีข้อกำหนดว่าชาวรักร่วมเพศที่จะบริจาคเลือดได้จะต้องไม่มีเพศสัมพันธ์เป็นเวลาหลายปีครับ
มาดูข่าวในลำดับที่สี่นะคะกับตัวเลขการล่วงละเมิดทางเพศในเด็กของอินโดนีเซียที่เพิ่มมากขึ้นอย่างน่าตกใจค่ะ จากการสำรวจของ Expat หรือว่ามูลนิธิเพื่อยุติการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากเด็ก ระบุว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอย่างมากในอินโดนีเซียโดยใช้ช่องทางจากออนไลน์เป็นสื่อหลักสำหรับผลสำรวจในครั้งนี้ข้อมูลได้ถูกรวบรวมเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ แล้วก็พบว่าผู้ที่มีหน้าที่จัดหาหญิงขายบริการ จะใช้ช่องทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เว็บไซต์ แอปพลิเคชันออนไลน์สำหรับแชท เพื่อหาเหยื่อที่เป็นเด็กนั่นเองนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ขององค์กรก็กล่าวว่าการกระทำเช่นนี้ ส่วนมากมักจะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็เว็บไซต์เป็นหลัก โดยจะมีการพูดคุยเพื่อให้เด็กสมยอม และถ้าหากว่าลูกค้าอยากเจอกับเด็กก็จะต้องจ่ายค่าบริการก่อน เพื่อที่จะสามารถถ่ายรูปอนาจารแล้วก็นำไปลงเว็บไซต์สำหรับพวกที่มีรสนิยมชอบเด็กต่อไปนั่นเองค่ะ การกระทำเช่นนี้ส่วนมากจะพบในเมืองใหญ่ค่ะ เช่นจาการ์ตา บันดัง และสุราบายา โดยฐานข้อมูลจากศูนย์แจ้งเด็กหายและถูกถูกละเมิดทางเพศ ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กชาวอินโดนีเซียจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ตกเป็นเหยื่อการล่วงละเมิดล่วงละเมิดทางเพศผ่านทางโซเชียลมากนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆค่ะว่าถ้าหากเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นสิงคโปร์ที่มีจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน เวียดนามอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด คน สำหรับเด็กที่ตกเป็นเหยื่อนั้นส่วนมากจะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ
มาดูข่าวในลำดับต่อไปนะครับเป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายในประเทศฝรั่งเศสครับ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสนั้นก็สั่งเพิ่มมาตรการป้องกันประเทศนะครับโดยเฉพาะป้องกันภัยจากการก่อการร้ายหลังจากเผชิญเหตุก่อการร้ายครั้งรุนแรงเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแต่หลายฝ่ายก็กังวลเรื่องเงินว่าจะมาจากไหนหลังจากการร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการด้านความมั่นคงไปเมื่อวานนี้นายฟรองซัวอลองประธานาธิบดีฝรั่งเศสประกาศว่ารัฐบาลเตรียมเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงเป็นจำนวนเกือบ สี่พัน ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทครอบคลุมระยะเวลา สี่ ปีนับจากนี้นายอลองยังบอกด้วยว่าหน่วยทหารที่รักษาการอยู่ตามจุดล่อแหลมในกรุงปารีสก็จะทำหน้าที่เป็นการถาวรนับตั้งแต่ต้องนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะใช้กำลังทหารทั้งสิ้นราว เจ็ดพัน นายแต่ผู้นำฝรั่งเศสก็ยอมรับคำวิจารณ์ของนักเศรษฐศาสตร์หลายคนที่แสดงความเป็นห่วงว่าเศรษฐกิจฝรั่งเศสที่อยู่ในภาวะใกล้ฟองสบู่แตกจากภาวะขาดทุนงบประมาณ และหนี้สินมหาศาลจะหาเงิน สี่พัน ล้านยูโรมาจากไหนแต่เขาก็บอกว่าความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของชาวฝรั่งเศสถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องรักษาไว้อย่างสุดความสามารถซึ่งการเพิ่มงบประมาณด้านความมั่นคงก็คือหนึ่งในมาตรการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายได้ ก่อนหน้านี้รัฐบาลฝรั่งเศสมีแผนที่จะตัดลดงบประมาณครั้งใหญ่รวมถึงลดจำนวนข้าราชการและทหารหลายพันอัตราเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายภาครัฐแต่กลับเกิดเหตุการณ์กราดยิงหนังสือพิมพ์ชาลีเอบโดและที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้ผู้นำฝรั่งเศสต้องตัดสินใจเพิ่มงบความมั่นคงในที่สุด นอกจากจะต้องวางกำลังเพื่อรักษาความเรียบร้อยภายในประเทศแล้วนะครับฝรั่งเศสยังเข้าร่วมปฏิบัติการทางการทหารกับพันธมิตรด้วยเช่นที่สาธารณรัฐแอฟริกากลางในการต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส ในซีเรียและอิรักรวมค่าใช้จ่ายนั้นจึงสูงมากครับ
มาติดตามข่าวในลำดับที่สองค่ะที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ จากการประกาศพระราชกฤษฎีกาของซาอุดิอาระเบียผ่านสื่อของรัฐเมื่อวานนี้ กษัตริย์ซาลมานบินอับดุลลาซิสแห่งซาอุดิอาระเบียได้ทรงปลดเจ้าชายมุกรินพระอนุชาต่างมารดาออกจากตำแหน่งมกุฎราชกุมารก่อนจะทรงแต่งตั้งเจ้าชายมูฮัมหมัดบินนาเยฟขึ้นดำรงตำแหน่งแทนค่ะ สำนักพระราชวังได้แถลงการว่าการปลดพระอนุชาออกจากตำแหน่งในครั้งนี้เป็นการทำตามพระประสงค์ของเจ้าชายมุกรินที่ต้องการลาออกจากตำแหน่งมกุฎราชกุมารและตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพโดยสมเด็จพระราชาธิบดีทรงมีกระแสรับสั่งแต่งตั้งเจ้าชายมูฮัมหมัดดำรงดำรงตำแหน่งทั้งสองแทนค่ะแล้วก็จะทรงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยและหัวหน้าสภาการเมืองและความมั่นคงต่อไป นอกจากนี้ก็ยังทรงแต่งตั้งเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซามานอัลซาอุดพระราชโอรสและพระชันษาสามสิบปีขึ้นเป็นรองมกุฎราชกุมารและยังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมต่อไปรวมถึงการปรับคณะรัฐมนตรีอีกหลายตำแหน่งเช่นรัฐมนตรีต่างประเทศสมเด็จพระราชาธิบดีได้ทรงปลดเจ้าชายซาอุดบินไซบินไฟซาลที่ดำรงตำแหน่งนี้มายาวนานกว่า สี่สิบ ปีออกจากตำแหน่งและทรงแต่งตั้งให้นายอาเดลอัลจูเบอีเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำกรุงวอชิงตันของสหรัฐมาดำรงตำแหน่งแทนค่ะ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พระที่พระนัดดาของกษัตริย์อับดุลลาซิสกษัตริย์ผู้ทรงก่อตั้งประเทศได้ขึ้นดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารแทนที่จะเป็นพระโอรสของพระองค์เช่นในอดีตทำให้สื่อต่างประเทศวิเคราะห์กันค่ะว่าการปลดเจ้าชายมุกรินในครั้งนี้เป็นการปลดเจ้าหน้าที่เอ่อเป็นการปลดเชื้อพระวงศ์ระดับสูงคนสุดท้ายของพระราชของราชวงศ์บินซาอุดเนื่องจากทรงเป็นพระราชโอรสองค์สุดท้ายของสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลอาซิสบินซาอุดผู้ก่อตั้งซาอุดิอาระเบียยุคใหม่นั่นเองค่ะซึ่งการปรับเปลี่ยนนี้อาจจะทำให้ราชวงศ์ในสายของสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานปกครองประเทศอย่างมั่นคงมากขึ้นค่ะหลังจากที่ถูกลดบทบาทในสมัยสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลาบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดที่เสด็จสวรรคตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
มาดูความคืบหน้าผลกระทบนะครับหลังจากที่ออสเตรเลียนั้นได้มีการตอบโต้โดยการเรียกทูตอินโดนีเซียกลับหลังจากที่มีการประหารชีวิตนักโทษครับ ผู้นำออสเตรเลียก็ออกมาประกาศนะครับว่าการประหารชีวิตนั้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่โหดร้ายและเกินความจำเป็นเพราะชาวออสเตรเลียทั้งสองคนได้กลับตัวและเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วระหว่างการถูกจำคุก ด้านนางจูลี่บิชอปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียเปิดเผยว่ารัฐบาลได้พยายามทุกวิถีทางในการขอผ่อนผันให้ยกเว้นโทษประหารชีวิตแก่พลเมืองทั้งสองมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากอินโดนีเซียอัยการสูงสุดอินโดนีเซียเปิดเผยว่าอินโดนีเซียมีความจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในการต่อสู้กับยาเสพติดเนื่องจากขณะนี้กำลังเผชิญกับสงครามยาเสพติดอย่างหนักหน่วงพร้อมทั้งแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของนักโทษประหารทุกคนซึ่งในอดีตเนเธอร์แลนด์บราซิลก็เคยประสบความขัดแย้งเช่นเดียวกับที่ออสเตรเลียเคยประสบอยู่ขณะเดียวกันนายยูซุฟกัลลารองประธานาธิบดีอินโดนีเซียออกมากล่าวว่าการดำเนินการถอนทูตกลับประเทศดังกล่าวเป็นรูปแบบการประท้วงที่เป็นปกติและก็เป็นปฏิกิริยาชั่วคราวแต่อินโดนีเซียจะไม่เรียกทูตของตัวเองเพื่อเป็นการตอบโต้พร้อมทั้งกล่าวถึงการดำเนินการประหารนักโทษคดียาเสพติดว่าต้องการปราบปรามอาชญากรรมนักค้ายาให้หมดไปจากประเทศการลงโทษด้วยการประหารเปรียบเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูและเรียกร้องให้นานาชาติเคารพในอธิปไตยของอินโดนีเซียอย่างไรก็ตามขณะนี้ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ทั่วโลกที่ต่อต้านการกระทำของทางการอินโดนีเซียนำโดยประธานาธิบดีโจโควิโดโดที่ตัดสินใจดำเนินการประหารชีวิตนักโทษทั้ง แปด คนท่ามกลางกระแสการต่อต้านจากนานาชาติโดยการใช้แฮชแท็กบอยคอตอินโดนีเซียซึ่งหมายถึงการคว่ำบาตรอินโดนีเซียโดยขณะนี้มีการใช้วิธีการดังกล่าวเผยแพร่กระแสการต่อต้านหลั่งไหลในโลกโซเชียลหลายร้อยครั้ง นักโทษคดียาเสพติดทั้ง แปด คนถูกประหารชีวิตโดยการยิงเป้าภายในเรือนจำบนเกาะนูซากัมบังงันของอินโดนีเซียเมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาประกอบไปด้วยนักโทษชาวไนจีเรีย สี่ คน ออสเตรเลีย สอง คน บราซิล หนึ่ง คน อินโดนีเซีย หนึ่ง คน ขณะที่แมรี่เจน เวโลโซ นักโทษหญิงชาวฟิลิปปินส์อัยการนั้นให้เลื่อนการประหารชีวิตออกไปก่อน
ทางด้านรัฐบาลของบราซิลก็มีการแถลงการค่ะระบุว่าการประหารชีวิตในครั้งนี้น่าจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างใหญ่หลวงค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามบทวิเคราะห์และประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ